ไอ้ดำรงไอ้เลว มาก่อนเคยสุข กลับเศร้า ต้องสิ้นสาวสิ้นโศก ต้องยอมรับ ความอด เราเหมือนนักโทษประหารเสียดายแก้วที่เต็มสี ต่อไปนี้ คงสู้ มาถูกเขา คลำเขาโลภต่อไปก็จบ ไม่หวาน ฉันจะอยู่อีกทำไม ความโสดความสาวของฉันมันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อยู่ไปก็อับอายชาวบ้าน อยู่ไปก็จบ ไม่หวาน ให้เดิมน้ำพัง เพียงหยด ตอนร่างฉันหมด วิญญาณ เดี๋ยว เธอเป็นใคร มาห้ามฉันทำไม ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วฉันเบื่อ ฉันอยากตายแล้ว
อยากตาย กว่าจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ย คนเราไม่ได้เกิดง่ายๆนะ เสียดายรูปร่างหน้าตาที่สาสวย ทำไมความคิดของเจ้า ไม่สวยเหมือนทั้งตัวเจ้า แม่นาง
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
ข้าชื่อธรรมโน ฟังข้าให้ดีนะ เมื่อสักครู่นี้ข้าปลอมตัว ความจริงข้าคือทหารองครักษ์ เข้ามาช่วย คนด่านโสกานคร ถึงข้าจะช่วยไม่ทัน เจ้าชื่อว่าอะไร
ฉันเชื่อว่าเจียมใจจ้ะ
เจียมใจ
ฉันจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ความสาวความบริสุทธิ์ของฉันมันไม่เหลือแล้วฉันถูกทำลายไปหมดแล้ว และต่อไปนี้ จะมีคนที่จริงใจกับฉันอีกเหรอ
ข้าเองก็เกิดมา อยู่กับดาบกับทวน ข้าไม่เคยมีความอบอุ่น ข้าก็ไม่เคยมีความรัก เรื่องแค่นี้เอง อย่าคิดมากได้ไหม คุยกับข้า อย่าได้เสียใจ เสียตัวได้ แต่ต้องไม่เสียชีวิต คนที่รักเจ้า คนที่ห่วงเจ้า ยังมีอีกหลายคน ถ้าหากว่าเจ้ายอมเปิดใจ เจ้าเชื่อไหมว่ามีคนรักเจ้า
มันยังมีอยู่ในโลกนี้อีกเหรอ คนที่จะรักคนที่เสียตัวให้กับคนอื่นไปแล้ว
ฉัน รักเธอยิ่งกว่าใคร ยิ่งกว่าใคร กว่าใคร ในพื้น ลา รักเธอมากเหลือ ยิ่งกว่าเสือ รักป่า ยิ่งกว่าดาวรักฟ้า ยิ่งกว่าปลา รักน้ำ ฉัน รักเธอเท่าดินฟ้า เท่าดินฟ้า ก็ใครไหนจะมา รักเธอสุดแสน ให้เป็นแฟนคนงาม มากกว่าดินและน้ำเหนือกว่าคำจำนาน ตัวต่อห่วงรัง จงอ้างห่วงไข่ จางมณีห่วงคนปานใด ที่ห่วง ดวงใจ กว่านั้น แม่ไก่ห่วงลูก มันรักพันผูกมิปาน ฉันรักเธอยิ่งชีวัน เธอจะ เชื่อฉัน หรือยัง ฉัน รักเธอมากแค่ไหน มากเพียงใด เชื่อใจ ฉัน นะร้อยฉัน ถึงชีวิตฉัน ก็ยอม วายปราณแทนนาง ถึงอาจมีเบื้องหลัง ฉัน ก็ยังรักเธอ
ฉันไม่เหลือใครแล้ว
จะมัวร้องไห้ทำไม
เจมส์จิต
คนเขาบอก
น้องพี่ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ
พี่จ๋า
ทำไมเจ้าร้องไห้อยู่อย่างนี้
พี่ธวัชชัย
บอกพี่สิ มันเรื่องอะไรกัน
ไอ้ดำรง ไอ้ดำรงมันขืนใจฉัน
ไอ้ดำรงขืนใจเจ้า
ฉันไม่เหลือแล้วพี่
ไอ้ชาชั่ว มึงอย่าอยู่เลย
ช้าก่อนนะพี่
ธวัชชัย
ฟังฉันสักครู่ก่อน
เจ้าเป็นใคร ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้า
ข้าชื่อว่าธรรมนู ข้าเป็น องครักษ์แห่งวังหลวง เดินทางมาโสกนคร เพื่อจะมาดูแลความเรียบร้อย พี่ท่านฟังข้าก่อนนะ ข้าเองมีความคิดว่า ถ้าเกิดพี่ไปตอนเนี้ย ดาบเล่มเดียว ตัวคนเดียว ไปด้วยขาดสติ พวกมันหมู่มาก พี่จะเจ็บตัวเปล่าๆฟังฉันก่อน
แล้วน้องข้าล่ะ
ค่อยๆคิดค่อยๆทำเอาอย่างนี้แล้วกัน วันรุ่งพุ่งขึ้น ราชบุตรจุลพลจะเสด็จมา ข้าเองจะไปทูลต่อท่านราชบุตรจุลพล ว่าให้จัดการ ไอ้คนที่มันทำให้น้องเจ้าเสียน้ำตาพี่ต้องฟังฉันนะ
เจมส์จิต
จ๋า
ความแค้นของเจ้ากับไอ้ดำรง วันรุ่งพรุ่งนี้ยังไม่สาย ถ้าพี่ไม่ตายไปซะก่อน ดาบเล่มนี้พี่จะฟันคอมันเอง
พี่ต้องแก้แค้นให้กับฉันด้วยนะ
เจ้าไม่ต้องห่วง ธรรมนูญ
ข้ารักน้องสาวท่าน ถึงแม้จะมีเปื้อนราคี แต่มันก็เล็กน้อยในใจข้า ข้าให้สัญญา ถ้าชีวิตข้ายังอยู่ น้องสาวพี่จะไม่เสียน้ำตาอีก
ข้าขอบน้ำใจเจ้า เจ้าเป็นทหารองครักษ์เมืองหลวง ราชรถจะเสด็จมา ข้าขอเตือนเจ้าสักคำหนึ่ง ราชรถจะเดินทางเข้ามา เมืองหน้าด่านโสกันนคร ระหว่างเดินทางเข้าป่าพุทธ ให้ราชรถวางตัวให้มาก
ป่าพุทธ
ใช่ หน้าที่ตรงนั้น มันอันตรายที่สุด เตือนราชรถให้ข้าด้วย